Chippo193 ตอน4เกลอติดเกาะ EP 2 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว เรือเกิดรั่วขึ้นมาแต่ทั้ง4คนก็ตะเกียกตะกายมาขึ้นเกาะจนได้ แต่นั่นเป็นเกาะปริศนา ทั้ง4คนได้แบ่งหน้าที่สร้างที่พักและหาอาหารกัน
นี่พวกเราคิดถูกหรือเปล่าวะที่ให้ปกโป๊กไปหาอาหารคนเดียวเนี่ย
เฮ้ย เองไม่ต้องเป็นห่วงไปโยงปกโป๊กมันแข็งแกร่งกว่าที่เองเห็นนะเว้ย รู้ได้ไงว่าโกรนเออ รู้แล้วกัน เหลามาสิ กูไม่เหลา
เหล่ามากูจะได้สบายใจ
เออ เหลาก็เหลา อย่าบอกใครนะเว้ย มาข้าจะตั้งใจฟัง ข้า เคยโดนปกโป๊กลากเข้าห้อง พอแค่นั้น
พอ กูไม่อยากฟังต่อละ
เออ กูขอโทษที่ถาม ไม่ต้องเหลาต่อแล้ว แต่กูจะเหลา อ้าว
เอา
ถ้ากูเหลาไม่จบนะ เดี๋ยวพวกมึงจะเข้าใจผิด ตอนนั้นกูร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังเลย มีตำรวจมาช่วยกู3 คน ปกโป๊กก็ลากคอตำรวจพวกนั้นเข้าห้อง ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งกูก็เห็นปกโป๊กมันเดินยิ้มออกมา โอ้พระสงฆ์เออ
โอ้พระสงฆ์
คิดถูกแล้วล่ะ ที่ให้มันรับหน้าที่หาอาหารคนเดียว เออ นี่กูช่วยชีวิตพวกมึงอยู่จำไว้ด้วย อย่าลืมบุญคุณล่ะ กูเคยบอกแล้วว่ามันจ้องจะเล่นกูอยู่
ฮีชิ เหมือนมีใครนินทาหนูเลยการหาอาหารในป่านี่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะเนี่ยอุปกรณ์หาอาหารอะไรก็ไม่มีต้องมาไล่บีบคอหมีทีละตัว แต่เราจะยอมน้อยหน้าไม่ได้ป่านี้พวกพี่ๆคงทำที่พักกันเสร็จหมดแล้วทุกคนรอเราอยู่ฮึบ
เฮ้ยข้าว่าแถวนี้ต้นไม้เยอะดีว่ะ พอดีเลยเดี๋ยวตัดมาทำที่พักกัน
แต่เราไม่ได้พกอะไรมากันเลยนะมีดก็ไม่มี
เพราะตอนจะมาเองบอกว่ากินอยู่อย่างพระราชาข้าเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่าง งั้นก็ขุดหลุมในทรายแล้วก็เอาใบไม้มาปิดเอา
และแล้วเวลาก็ดำเนินมาถึงตอนค่ำ
ข้าเริ่มหิวแล้วเนี่ย ปกโป๊กมันจะเป็นไรเปล่าวะ
โปโป๊คงไม่ทำอะไรเกินตัวหรอกมั้ง
ข้าว่าอย่างมันก็คงเก็บมะพร้าวเก็บเห็ดเก็บผลไม้มาเงี้ยแหละ อย่างดีก็คงเป็นกระต่ายสักตัวหนึ่งเป็นห่วงว่ะ
ฮันแน่
ฮันแน่
มึงแอบชอบโปโป๊ก
มึงแอบชอบปกโป๊ก กูเป็นห่วงแล้วมันผิดตรงไหนเนี่ยกูยังมีความเป็นคนอยู่นะเว้ยกิ้ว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 ไอเป็ด นั่นชื่อลูกกูว่าแต่โย่งเองเก่งมากเลยนะที่ก่อกองไฟในที่แบบนี้ได้เนี่ยสมแล้วที่เป็นครู
มันไม่เกี่ยวกับความเป็นครูข้าเคยเรียนลูกเสือมา
ลูกเสือสามัญลูกเสือวิสามัญ
ลูกเสือวิสามัญฆาตกรรม
เฮ้ยกล้ามเองได้ยินไหมเฮ้ยได้ยิน
เสียงอะไรวะ
นั่นใคร ใช่ปกโป๊กไหม
จะเป็นเสียงโป๊กโป๊ได้ไงเสียงมันสัตว์คำราม
เชี่ย
โกรนเองไปเป็นเหยื่อล่อโอ้ยหนูเองพี่โป๊กโป๊กน้ำปลาตาคนแบกกุ้ง
เอ้ย ปกโป๊ก พวกเราควรจะช็อกเรื่องอะไรกันก่อนดีวะระหว่างปกโป๊กยังมีชีวิตรอดแล้วก็มันแบกหมีมาแล้วก็มันมาเล่นมุกคนแบกกุ้งเนี่ยข้าว่าทุกเรื่อง
พอดีเลยมีกองไฟอยู่แล้วนี่มาทำอาหารกินกัน
ได้เลยครับน้อง
และแล้วปกโป๊กก็ได้ชำแหละเนื้อหมีมาย่างให้ทุกคนกิน
อร่อยไหมพี่กำลังทำใจอยู่เกิดมาเพิ่งเคยกินเนื้อหมีเนี่ยแหละกินได้อร่อยด้วยเชื่อหนู งำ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 แซ่บ
กูจะกระเดือกไม่ลงเพราะเองเนี่ยแหละ
ไม่กินเดี๋ยวไม่มีแรงสู้หนูนะฮะ เออเดี๋ยวกินว่าแต่ทำไมนั่งไกลหนูกันจังมานั่งไกลๆสิ
โอ้โห ปกติข้าก็ว่าเองน่ากลัวอยู่แล้วพอล่าหมีด้วยมือเปล่าได้นี่ยิ่งหนักเลย
ก็มันจำเป็นเนาะเห็นอย่างเงี้ยหนูเป็นคนอ่อนหวาน งำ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 
ว่าแต่บรรยากาศมันได้ว่ะเรามาเล่าเรื่องผีกันไหม
นี่มึงคิดว่าเรามาตั้งแคมป์กันอยู่เหรอ
อย่าเพิ่งเล่าเรื่องผีเลยกูกลัว
ก็หอมอยู่นะกินสักทีเหอะพี่
แทนที่จะเล่าเรื่องผีเรามาเปิดอกคุยกันดีกว่า
เห็นด้วยพี่ หนูเพิ่งไปทำนมมาอยากเปิดอกนานแล้ว
อย่าต้อง
ไม่ต้องคนบ้าแต่ว่าไม่อยากดูของดี
ดีสำหรับเองคนเดียวอ่ะ
อ้ามเงำงำงำรสชาติอย่างกับเนื้อแมงสาบ
เฮ้ยรสชาติเป็นไงบ้างโยง มึงเคยกินเนื้อแมงสาบด้วยเหรอ
ไม่เคย
เอ้า
พี่ยงก็พูดเกินไปถ้าสมมติพวกเราต้องติดเกาะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตนะเราก็ต้องไม่มีความลับต่อกันเห็นด้วยพี่
ไหนๆก็เหลือกันอยู่แค่นี้ละใครมีความลับอะไรบอกมาเลย
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะเริ่มจากใครก่อนดีข้าให้เกียรติเองเหลามาก่อนเลยโกรน
ขอบพระคุณมากแต่ไม่เป็นไร
เอาเถอะนะพี่โกรนเออเอาเลย
โกรธมึงคนแรกดีแล้ว เออก็ได้คือช่วงหลังๆเนี่ยข้ารู้สึกเหมือนผมข้ามันบางลง
นี่มันไม่ใช่ความลับ
เรื่องนี้เขารู้กันทั้งเซิร์ฟแล้ว
พี่เคยผมดกด้วยเหรอ
อ้าวมีข้าคนเดียวที่เพิ่งรู้เหรอ
โถโกรนเอาเรื่องอื่น
ง่ำเอือก แซ่บ
เฮ้ยมึงกลืนเลยเหรอไม่เคี้ยวเลยเหรอพี่
ไม่เป็นไรน้ำย่อยข้าแรง
โอเคมึงเหลาต่อเลย
คือข้าแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชอบมาได้พักใหญ่ละ
โอ้ยหนูเขินขอทำใจแป๊บ
ไม่ใช่มึง
สวยไหมวะเป็นคนที่ไหน
ขาวไหมเธอคนนั้นผิวดำเงาเป็นประกาย
แล้วคนที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่คนเฮ้ย
ฮะ ไม่ใช่คนเหรอตัวอะไรวะ
ไอโยงมึงรู้จักดี
เอ้ยจริงอะเดี๋ยวกูเป็นพ่อสื่อให้มึงบอกมา
ติดเกาะอยู่แบบเนี้ยคงไม่มีโอกาสได้เจอแล้วละว่ะ
เออลืมไป
กูชอบเคียวโกะแมวมึงไอโยง
แต่นั่นมันแมวนะ
เออ มันถึงได้เป็นความลับไง
โคตรโรคจิตอะพี่
ไอ้ปกโป๊กด่าทีนี่เจ็บกว่า10 ล้อชนอีก
ไม่ต้องห่วงถ้าได้กลับไปนะเดี๋ยวกูจะบอกแมวกูให้
แม้มันจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็ขอบใจอ่ะต่อไปเป็นตาของใครมึงละกันโยง
แมวอ่ะพอแล้วง่วงนอน
พวกมึงหลอกกู
เออเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันตอนนี้ไปนอนกันก่อนหนูเห็นด้วย
เมื่อทุกคนกินเนื้อหมีกันอิ่มแล้ว ก็พากันมาอย่างที่พักเพื่อที่จะได้พักผ่อน หลังจากที่วันนี้เหนื่อยกันทั้งวัน โดยเฉพาะปกโป๊กซึ่งเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก
ที่พักอยู่แถวนี้เหรอพี่
ใช่แล้วปกโป๊กพวกพี่ภูมิใจเสนอ
ไหนล่ะ
ก็นี่ไงที่เหยียบอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยหนูเห็นแล้ว พวกพี่ละเอียดมากเลยอะขุดหลุมส้วมไว้ให้ด้วย หนูใช้บริการเรียบร้อยแล้ว แถมยังเตรียมใบไม้เช็ดตูดไว้ให้อีก ช่างคำนึงถึงสุขอนามัยจริงๆ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ปกโป๊กนี่มันไม่ใช่ส้วมมันคือที่พักของพวกเรา
ฮะ ไอหลุมๆเนี่ยนะ
เออดีวะส่วนใบไม้นั่นคือหลังคาเว้ยเอาไว้ปิดปากหลุมเวลานอน
โอ้ยปกโป๊กมึงขี้หลุมไหนมึงนอนหลุมนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้หลุมๆนี่คือที่พักใช่ไหม ใช่
ใช่
พวกพี่สามคนมีปัญญาทำที่พักได้แค่นี้เองเหรอเออ
เออ
ให้หนูคนเดียวไปล่าหมี แต่พวกพี่สามคนทำได้แค่ส้วมหลุม
ไม่ใช่ส้วมหลุมเว้ยมันคือที่พัก
โอ้โห พี่ แล้วหลุมเดียวกันจะนอนเข้าไปยังไงหมด
พวกข้าจะนอนหลุมเดียวกัน
หนูล่ะ
เอ็งทิ้งบอมไว้หลุมไหนเอ็งก็ไปนอนหลุมนั้น
กินอย่างหรู อยู่อย่างอนาถ
และแล้วก็จบคืนแรกไปด้วยความยากลำบาก ทั้งสี่คนได้ผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย
ไม่จริงอ่ะนอนไม่หลับอึดอัดชิบเป๋ง
ทำไมพวกเองไม่นั่งฝั่งนั้นกันบ้างวะ มานั่งอะไรฝั่งเดียวกันหมดเนี่ย
ไอ้โป๊กโป๊กมันอยู่ฝั่งนั้นเวลามันขุดทะลุมาจะได้ไหวตัวทัน โอ้ยกูรู้สึกแน่นๆว่ะเฮ้ยเพื่อนอะไรข้าขอโทษนะเว้ย
ขอโทษเรื่องอะไรวะ
I love you ไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ๊ยเลวเล่นอะไรกันน่าหนุกจัง
ก็จบไปแล้วนะครับกับสี่เกลอติดเกาะ EP 2 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ